กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาช้อปกันให้มันมือที่ตลาดเมืองไทยภัทรค่ะ บางคนอาจจะคุ้นกับชื่อตลาดเมืองไทยรัชดา หรือตลาดข้างตึกเมืองไทย แต่จะเรียกว่าอะไรก็ตาม ถ้ามารับรองค่ะว่าหิ้วของกลับบ้านแน่นอน ตลาดที่นี่เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่กว้างหลายเต็นท์ ตั้งอยู่ข้างตึกเมืองไทยภัทรถนนรัชดาภิเษกค่ะ ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นสวงสวรรค์ของสาวๆที่ทำงานแถวนั้นเลยค่ะ หลังจากรับประทานอาหารเติมพลังเต็มที่แล้ว ก็จะแวะช้อปปิ้งกันต่อที่บริเวณนั้นเลยค่ะ เรียกว่ามีแรงเดินเท่าไหร่เดินไปให้พอ เพราะของที่วางขายที่นี่ เรียกว่าต้องตรงกลุ่มเป้าหมายกันหน่อย ไม่ว่าจะเป็นชุดสาวออฟฟิศ กระเป๋าถือเก๋ๆ รองเท้าส้นสูง เสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องตกแต่งร่างกาย เรียกได้ว่ามีให้เลือกครบครันกันเลยทีเดียว แต่ถ้าสาวๆคนไหนที่สนใจ อยากจะมาเดินที่นี่ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า ตลาดที่นี่คนค่อนข้างพลุกพล่าน จนอาจจะทำให้สาวๆเหงื่อตกไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ